มา
ตัว Apple Watch
Apple Watch เหรอ นี่ไง Apple Watch
อันนี้ของแท้ของสวนภู
มา เดี๋ยวดูในถุงของพี่โก้ด้วยว่ะ มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ มีหูฟังบลูทูธนะ นี่ iPhone เออ iPhone นี่ iPhone ห้า มีกล่องป่ะ นี่ iPhone สี่ เอส พี่โก้พันหนึ่งได้ไหมสวัสดีครับ Jupiternice วันนี้มาอีกแล้วกับ <laughs> ตลาดปัฐวิกรณ์แล้ววันนี้เตรียมแมสนะแล้วก็อะไรเรียบร้อยแล้ววันนี้ แต่ว่าเวลาที่ถึงตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงเอ่อสิบโมงครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีอะไรนะครับ อาทิตย์นี้คงจะเอ่อกลางกลางเดือนน่าจะสนุกอยู่นะครับ ไป ไปกันดีกว่า เดี๋ยวขาตั้งกล้องก่อนนะครับ ของ Samsung Tripod ร้อยยี่สิบ เห็นไหมพี่โก้สวัสดีครับ เมื่ <laughs> อกี้ไม่กล้าทัก เมื่อ <laughs> กี้คุยกับคนเยอะอยู่ไม่กล้าทัก มาอะฮะ มาอะแล้ว มันก็ยืนอยู่แอบแอบอยู่ข้างในเต็มอยู่ไง ครับผม <laughs> ไปแล้วนี่ก็มาใหม่เหมือนกันนะ
มันไม่มีแบบนี้
สี่ร้อยมันมีแบตเตอรี่นะ นี่ก็ห้าร้อยเห็นป่ะ พี เอส พี เฮ้ย ครบเลยตัวเนี้ย ฝา ฝาอะไรครบหมดเลย น่าจะรุ่นสองพันนะบ้างตัวเนี้ยห้าร้อยใช่ไหมอันนี้ก็สี่ร้อย สี่ร้อยนี่ รุ่นสองพันหก ไม่มีฝาหลังนะ แต่เครื่องเปิดติดนะ เปิดติด เปิดติด อันนี้โคตรเลน เลนอะไรไม่รู้ อ่ะ ต่อ อันนี้ทางนี้มีอะไรบ้าง เฮ้ย <laughs> นี่อะไรเนี่ย อ๋อ โต๊ะเคาะนั่นเปล่า เหมือนไอ้น้ำพริกไทยวะคนเนาะ เนาะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไง ใครหาสะเบ้านะไอ้ว่าหนึ่งร้อยบาท เห็นไหมนี่ก็อะไรอะลำโพงวะ
ใช่ลำโพงอะไรอย่างอะไรไม่รู้
ตัวนี้อะไรอะ เหมือนเป็นตัวต่อของไอ้นั่นเลยอะ ของโซนี่อะ อะไรวะ เอาด้วยดีกว่า ไม่แน่ใจว่ามันเป็นไมค์หรือเปล่านะ น่าจะไมค์อ่ะ เออ
ฉันอยากเอานี้ไปเก็บก่อน
ไหน
รถก็อยู่ใกล้นี่เองไอ้สายทำไมยังไม่ได้จ่ายตังค์
เอา <laughs> ยังไม่จ่ายตังค์ เออ อ่ะ
จะเอาอันนี้ไปเก็บที่รถอ่ะ
อ่ะคุณเราจะเอาไปเก็บเหรอ
มันหนักอ่ะ
ไป เอาไปเก็บก่อนก็ได้เออ
ไปนะ
ไปเก็บก็ได้ <laughs> ลืมครับ มา เดี๋ยวดูตรงนี้กันมีอะไรบ้าง อันนี้กล้องอะไรไม่รู้นะ มีเซตมันด้วย มีกริบกริบกริบ ร้อยห้าสิบ มินอต้า โอ้ แต่ไม่มีเลนนะ แต่สภาพข้างในยังดีอยู่เลยไม่มีลาดูจาก ผ่านตอนนี้นะ กล้องฟิล์มกล้องฟิล์ม มา เดี๋ยวไปดูข้างในโต๊ะดีกว่า ลูกพี่ครับไหน Apple watch อะครับ Apple watch น้องไปไหนครับลูกพี่
ไปเที่ยวแล้ว
<laughs> ไปเที่ยวแล้วใช่ไหม
มาไม่ทัน
โอ้โห
กลับมาไม่ทัน
<laughs>
ที่ มีขายไปแล้ว
พี่โก้นั้นนั่นอะไรครับ
นะ
อันไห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 นเนี่ยเนี่ย
นะ
เนี่ยดำดำเนี่ยสายที่มีสายน่ะข้างข้างไอ้กาง กางมินเนี่ย
แอปวัดนี้ Apple Watch เหรอครับพี่
อืม
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ไม่ใช่วันนั้นน่ะ ของแท้แล้วพี่
อันไหน
Apple Watch อะวันนั้นอะจอดแต่ว่าหน้าจอมันเป็นรอยร้าวนิดนึง
ตัวสแตนเลส
ใช่พี่โก้ปล่อยไปเจ็ดร้อยเองอะ
อ๋อ
ผมก็จับปล่อยจับปล่อยสองสองใจ
ไม่ยอมตั้งแต่แรก
พออีกทีนึง เอฟ ซี เขาถามเอาพี่ของแท้ งานเข้าไม่ทันคนปล่อยไปพี่โก้ปล่อยไปแล้ว
เอฟ ซี
เอฟ ซี ถามเอ๊ะ เฮ้ยอย่างนี้ลุงเปิดเพลงฟรีนะ
อันนั้นมันซีรีส์อะไรล่ะครับนั่นมันซีรีส์อะไร
ฮะ ค่าจะเป็นซีรีส์สี่มั้งครับพี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
น่าจะใช่ตัวใหญ่กว่าเยอะ
เออมันมันใหญ่กว่าตัวสามนี่มันมันเหมือนตัวสามใช่ไหมพี่
ตัวนั้นมันตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย
น่าจะเป็นสี่อ่ะ ใช่ เสียดายถ้าสายเป็นสายเหล็กด้วยสายเหมือนสายแท้อะ
โก้ดีครับ มีนาฬิกาอะไรบ้างครับเนี่ย
นาฬิกาเหรอ ถุงไปไหนวะ
พี่โก้ไม่เคยทักเลยอ่ะพี่โก้
<laughs>
พี่โก้ไม่เคยทักเลย
ไม่รู้ก็คุณสั่งไอโฟนไม่ได้สั่ง Apple Watch
มัน
เนี่ย
อันนี้อันนี้เปล่า มันไม่มี
ไม่มีตัวตัวมา
เออ
ไม่มีอะไรเลย
มีดินี่ไงเนี่ย
ไม่มีหลักๆเลยเหรอ
เนี่ย
ต้องโยน
ใส่โชว์
หลักๆไม่มี
<laughs> นั่นแหละพี่
ดูเวลาได้อย่างเดียว
ใช่
อุตส่าห์ไม่ได้มาแย่งกับใครนะกล่องอะไรอ่ะ
มันไม่มีเซนเซอร์ นี่มันข้างในมันก็ทำมันก็ทำดีเหมือนกันนะ
อาเทียวป่ะ
เอาดิ
ดูดิ จะมาอ่านดูข้างในก่อนนะ
มีก็ล่ะ
เฮ้ยหรือว่า
อาเทีย นั่นน่ะ
เยินจังอ่ะ
หรือว่าจะก๊อปเกรด เอ พี่ก็เอามาหมดเลยดู เอาเอาเอาขึ้นหมดเลยอันนี้ไม่เอาไฟไม่เอา ไฟไม่เอา
แต่เมื่อกี้คนดูเขาก็บอกคนที่เขาใช้อยู่เขาก็บอกว่ามันเป็น
ไฟไม่เอา
mock up เหรอครับ
อ๋อ
บล็อกอัพ
เขาบอก
เป็นเป็นกรอบมันเอาก็มันเบาๆเกิน
เพราะมันน่าจะมีเครื่องอยู่ข้างในอยู่ไม่เหมือน
อืม เอาเหมือนกับว่าเอาอันนี้ไปเปลี่ยน เหมือนกับตัวโชว์ไงพี่
บางคนเขาไม่รู้เขาก็ส่วนใหญ่พวกนี้ถ้าเกิด ได้ก็น่าจะดูแค่
เป็นตัวอย่างของศูนย์มั้ง
ข้างนอกอะเนาะ
มันเป็นตัวอย่างของศูนย์
แต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เราปริ่มแล้วนะฮะ
พี่โก้
หืม
เราปริ่มละ
เอาเอาตัวดำๆนี่ให้หน่อย
เรากำลังจะก้าวเข้าไปสู่ระยะที่
ที่เป็นสายน่ะ
ซึ่งในวงแถลงเขา
ปากกาเท่าไหร่เนี่ยพี่
เอ๊ะ
ก็พูดอย่างนั้นเช่นเดียวกันว่าวันหนึ่งเราอาจจะเดินไปถึงจุดนั้นได้แต่เราชะลอ
ไหน ปากกาเหรอเจ็ดร้อย
ชะลอให้ช้าที่สุด
เอาอ่ะ
เพื่อพอไปถึงจุดนั้นไม่เกิดการแพนิค
โหดซูด
อันนี้
เอากี่อันเดี๋ยวลดให้
และเตรียมให้กระทรวงอย่างกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลเตรียมรับมืออย่างเต็ม
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหน
ที่
เนี่ยเขาชื่ออะไรอ่ะ
ดังนั้นเกิดคำถามครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ถ้าเราจะมองไปข้างหน้า
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
ถ้าหากว่าเราต้องกลายไปเป็นผู้ติดเชื้อหรือวันที่มันเกิดการระบาดแล้วมีคนติดเชื้อ
อ่าอันนั้นซัมซุงดำๆให้หน่อยตัวร้อยนั่นแหละ
มากๆแล้วเรากลายเป็นหนึ่งในนั้นเราจะต้องทำอย่างไรและความน่ากลัวเป็นอย่างไร
เอ็นเอ็นเออ
อยากจะให้ดูเอกสารจากกรมการแพทย์นะครับใน
ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
ไหนพอสเหรอ
เว็บไซต์ของกรมการแพทย์เนี่ย
พอสเอ่อเจ็ดร้อยเท่ากัน
มีการเผยแพร่นี่ฮะ
อันนี้มันเป็นตัวเสียงวะพี่โก้
เพิ่งออกมาเมื่อวาน แนวทางการ
ใช่ไหม
เอาอะไรอ่ะ
รักษาโควิด สิบเก้า
เอาอันไหนดีกว่าเอาไหน
อันนี้อาจจะเป็นมุมที่เอ๊ะอันนี้หมอต้องรู้หรือเปล่า
อ่ะเก็บ เก็บ
เราก็ต้องรู้ฮะคุณผู้ชม
เอาตัวไหนมั้ง
ถ้าสมมติเอางี้ผมไล่เรียงแบบเร็วๆถ้าสมมติคุณผู้ชม
เซเฟอร์เอาวะ
ไม่รอด
ไปตรวจแล้วคุณผู้ชมติดเชื้อโควิด
เจ็ดร้อยผมไปขายใครอ่ะ
สิบเก้า จะเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยนนท์
ไปไม่รอด
ที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะแบ่งกลุ่มผู้ป่วยออกเป็นสามกลุ่ม
พี่โก้เอาตลับสองร้อยเนี่ยแหละ
นี้ซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษ
เอาไปตัวละห้าไป
พูดง่ายๆก็คือกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่ม
นั่นเอาตลับเนี่ยหน่อย
mild case
ไหน
สองร้อยละ
เป็นกลุ่มที่ไม่มีภาวะเสี่ยง
นี่
ไอ้กันเลย
เลย
นี่
เอ๊ะ
วัยรุ่นทั่วไป
ตลับแป้ง
หืม
กลุ่มนี้ยังไงรู้ไหมฮะคุณผู้ชม
โอ้อันนี้นี่
เองเท่านั้นเลยครับรักษาตามอาการเท่านั้นเลยนะฮะเ
เปิดไงอ่ะเปิดนี่
มิโด
จ็บคอก็พ่นยาเจ็บแก้เจ็บคอ
ไอโอเมก้า
โอ้พันปลอม
เป็นไข้กินยาแก้ไข้ไอกินยาลดไอมี
แพ้ดิ
โอ้
น้ำมูกกินยา
ดูสายดิ
แพ้ไม่อยู่ถึงผมหรอกไปหมดแล้วมาสายขนาดนี้
ลดน้ำมูก แค่นั้นเลย แล้วเดี๋ยวจะหายเอง กลุ่มที่สอง
ไอ้นั่นไอ้นั่นไม่ได้เอาเอานาฬิกาเกมไป
คือกลุ่มที่ เป็นกลุ่มเสี่ยง
ฮะ
นาฬิกาเกม
กลุ่มเสี่ยงเนี่ยเขาระบุว่าต้องมีอายุมากกว่าหกสิบปี
พวกนั้นอ่ะ พันกว่าตัว
มีเม็ดเลือด
ฮะพันกับตัว
นาฬิกาเกมอะไร
ขาวชนิดหนึ่งเนี่ยเป็นชนิดทางการแพทย์ต่ำมีโรค
นาฬิกาคาซิโอเกมอ่ะ
มาริโอ
ปอด
อ๋อ
เกม
เป็นโรคไตเรื้อรังภาวะหัวใจล้มเหลว
ไปเท่าไหร่
ฮะ
มีภาวะอ้วน
ขายไปเท่าไหร่
เจ็ดร้อย
ตับแข็งและภาวะภูมิคุ้มกั้นต่ำถ้าจัดอยู่ใน
โอ ย
ไม่เอามาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วไง
กลุ่มนี้เขาจะเริ่มให้ยา
ไม่เห็นเลย
ยาก็จะเป็น
ไม่เห็นอะไรวางอยู่เนี่ย
ยาคลอโรควิน
ก็ดูกันแล้วไม่ใช่เหรอ
อีกตัวหนึ่งจะเป็นโลพินาเวียร่วมกับริโทนาเวียอันนี้ทางการ
ยัง
งั้นแน่เหรออ่ะลำโพงดำๆให้หน่อย
แพทย์นะ ใครเป็นกลุ่มที่สองต้องเริ่มให้ยา
พี่โก้
เออก็
ทันทีครับ
มันลืม
คำถามคือแล้วยา
ว่าเขาเดินหาอยู่เนี่ย
โอ้ว่าซีมันซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
ที่เราได้คิดมาล่ะ ราเวียล่ะที่เขา
อ่ะลำโพงดำๆให้หน่อย
ใช้ในการรักษาต้านแล้วมีประสิทธิภาพ
อะไรไม่รู้ไม่ใช่ลำโพง
ง่ายพงอ่ะ
มากที่สุด
มันคืออะไรไม่รู้
จะใช้ในกลุ่มที่สามเท่านั้นก็คือกลุ่มผู้
หน้าคาเทีย
เอออะไรไม่รู้
ที่มีภาวะ
สองร้อย
จริงด้วย
สองร้อยสามสิบหกเค
แล้ว
โอ้โห
เนี่ยฮะจะเป็นการใช้ยาสามตัวรวมกันก็คือคลอโรควิน
ก็ไปลอกออกไปเลยแล้วก็
ฟาวิพิลาเวีย
หาอื่นแปะเอา
ร่วมกับโลพินาเวียและวิโท
หลักการดีอีกแล้ว
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
นาเวีย ถ้าดูจากตรงนี้
คาเทียจริงๆ
อาร์ เอ็ม Power
ส่วนใหญ่คือกลุ่มแรกครับคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
ตีตูด
My Case
เท่าไหร่นี่
ไหน
รักษาตามอาการเท่านั้น
นั่นไงราคา
ตายแล้ว
ไม่รู้จัก
เอากี่อันเนี่ยเดี๋ยวตีให้ถั่วๆเออ
เอาเรื่องนี้มานำเสนอเพื่อเราเตรียมเข้าสู่มาตรการระยะ
ตี
อันนี้ลดได้ไหมเนี่ย
ที่สาม
ได้
ถ้าเราเป็น
ลดได้อยู่แล้วล่ะ
เราน่าจะอยู่กลุ่มนั้นแต่ถ้าพ่อแม่เราเป็น
ราคา ราคาประจำก็ลดให้ได้อยู่แล้ว
เราจะไปอยู่กลุ่มสองนะพ่อแม่แต่ถ้ามันหนักถึงขั้นปอดอักเสบเป็นกลุ่ม
กิน
อะไร
เรียงลำดับตาม
ตายเลย
นี่ฮะคุณผู้ชม อ่ะแต่จากผลพวงของเรื่องของโควิด
พี่ไปลบมา
สิบเก้า ผมก็ต่อเนื่องไปเรื่องนี้ซะหน่อย
แต่ไปดูการสดว่า
อืม
มันเกิดดราม่าขึ้น
เจ๊
ดูอะไรนะ
เรื่องการลาออกของผู้อำนวย
ฮะนี่ไง
อ๋อได้
การ อ่าเป็น
อะไร
เอา
ไหน
ผู้อำนวยการ
มาดีเจ๊
พอแล้วเหรอเลือกเอาเอาอะไรอีกว่า
ของสุวรรณภูมิ
หมดแล้ว
ดูดูนะ
นาวาอากาศโทสุธีร
ดูก่อนนะ
นี่อะไร
วัฒน์สุวรรณวัฒน์ครับคุณผู้ชม
นาฬิกา
คือประเด็น
พวก
อืม
เนี่ยก่อนหน้านี้ท่านยื่นลาออก
หูฟังเอาไหมพวกหูฟังอ่ะ
นี่ไง
โดย
อืม
เหตุผลของการลาออกในใบลาออกเนี่ย
นี่หูฟัง
เอานี่ด้วยเหรอ
ระบุว่าไม่สามารถจัดการเรื่อง
เอานี่
อืม
ของผีน้อยที่
อันเนี้ยสามร้อย
อืม
เกิดการหนีและไม่สามารถรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ขอรับผิดชอบด้วยการลาออก
แถม อันนี้อะไรวะเนี่ย
แต่ปรากฏว่า
ร้อยหนึ่ง
สี่สี่ร้อย
มันกลายเป็นดราม่าเพราะมันมี
ฮะ
สี่สี่ร้อย
รายงานข่าวว่าจริงๆแล้วที่นาวาอากาศโทสุ
หนึ่งร้อย
ก็ถูกแล้วในแถมไม่สี่ร้อยถูก
ธีรวัฒน์ผอ. คมนาคมลาออก
หนึ่งร้อย
<laughs> ถูกแล้ว
สี่ร้อยโอเคถูกต้อง
ก็เพราะ
เออ
ถุงอยู่เนี่ย
นะแถมแถมถุงให้หน่อย
ไม่ได้รับความช่วยเหลือเลย
เอากี่ใบ
แม้แต่หน้ากากอนามัยจะเอามาให้ตมใช้เนี่ย
เอาใบเดียวพอแล้ว
เอฟซี ว่าไงนะ
ยังมีหน่วยงานอื่นหน้าถ้อยคำหยาบในโพสต์ไปก่อนหน้านี้
โอ้โห มา เดี๋ยวดูในถุงของพี่โก้ด้วยว่ะ
ไม่ได้ต้องการอะไรมากแค่อยากจะเป็นกระบอกเสียง
มีอะไรบ้างเนี่ย
เอานี่
เล็กๆเพื่อให้
โอ
สี่
เกิดความเปลี่ยน้แปลง
ได้เลยสองร้อยได้สองร้อยทั้งหมด
มีหูฟังบลูทูธนะ สองร้อยห้าสิบ
ก็เป็นโพสต์ของผู้เป็น
นี่คลังแสงพี่โก้
ไม่รอดได้ยังไง
ลูกสาว
อันนี้สองร้อยแผ่นเกม
ถ้ามองในมุมหนึ่งคุณผู้ชมฮะ เรามักจะพูดเสมอว่าโรงพยาบาลเนี่ย
นี่ไอโฟน เออไอโฟน
คือนักรบสำคัญเลยนักรบที่เก้า
ไอโฟน สามจี เอส
จบ
อีกด้านหนึ่ง
เอาแม่งร้อยเดียวก็ได้วะ
สี่ร้อย
สุวรรณภูมิสนามบิน
ไหนอะ เด็ด
นี่ไง
ใช้ได้เลยมั้ง
นั่นคือนักรบด่านหน้าหรือไม่
ฮะ
ได้แล้วหนึ่งพัน
ถ้าหากกระแส
เดี๋ยวเปิดตัวข้างในดิ
เทเศษ
ข่าว ถ้าหากโพสต์ของลูกสาว
เศษมา
นี่ไง
เป็นความจริงว่าแม้กระทั่ง
ไม่อยู่ไม่เอาแล้วนะ
นี่ข้างในหมดเลยคุณดู
หน้ากากอนามัยยังถูกตัดหน้า
เท่าไหร่
ใหม่เลยเห็นปะ
ไป
แปดร้อย
อันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยากให้ช่วย
กดได้ไหมกดได้ไหม
ได้
ชี้แจงด้วย
แบงค์พันของใครอ่ะ
ตม.มีคนติดแล้วนะ
มันใช้ได้อยู่
หลานแบงค์พันของใครอ่ะ
ครับ ถูกไหมฮะ
แบตหมดมั้ง
เออรู้แล้ว
เจ้าหน้าที่ตม. มีคนติดแล้วเจ้าหน้าที่สนามบินมีคนติดแล้วเขา
แต่ใช้ได้อยู่มาทั้งกล่องหมดเลย เนี่ย
ใครแบงค์พันคุณส่งมา
คือด่านหน้า ถ้าแม้แต่หน้ากากอนามัยหรืออาวุธสิ่งเดียวที่เขา
เก็บก่อน
ไม่ใช่เลย
มีอ่ะ เขายังไม่ได้อ่ะ
ยังไม่ได้จ่ายทั้งบาทเลยยังไม่ได้หยิบ
แล้วเขาจะไปทำงานที่ใด
มีอะไร
แหมเรารอขึ้นหน่อย
อย่างไร
รีวิว
แล้วเรื่องนี้
ไอพีโฟอะไรไม่รู้
นักข่าวก็ไปไปถามหลายท่าน
ไอโฟนสี่ ซี เอส ป่ะ
คนอื่นนี่เอ
ไปถามหลายท่าน
คนอะไรวะ
ออไปแล้วนะ
เจ้าตัวเอง
เอาเน็ตเข้าไม่ได้อะพี่
เดี๋ยวก่อน
ตอบอย่างที่บอกไปเมื่อ
เห็นแล้ว
เกม
สักครู่
เอ
เลือกข้างในดู
และยังไปถามกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ท่าอากาศยานด้วยคุณนิติ
เอนี่เอง จับเลยเอาพี่ตั๊กเร็วพี่ตั๊ก
ไอ
นัย
พี่
โฟนห้า
สิริโสภาการก็
ตั๊กแล้ว
ธนาคารอะไร
มีกล่องป่ะ
บอกว่า
ออมสี
ได้รับรายงานมาแล้วล่ะ
งั้นมีแต่กล่องละ
ว่าปัญหามันคืออะไร
ไม่มีข้างใน
หนักไหมถ้าหนักก็มีห้าอืม
เดี๋ยวจะไปคุยกับผอ.การท่านี่แหละ
ไหน
ไม่รู้ต้องลุ้นดูก่อน
จะไปคุยกับผอ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิว่า
ดูข้างในดูก่อนนะครับ
ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
มีแต่หูฟัง
ตรงไหนล่ะที่ชี้หน้า
นี่หูฟัง มีที่ชาร์จเอาไม่มีไม่มีตัวมันอ่ะตัวมันไปไหนแล้ว
ตรงไหนล่ะที่ขาดแคลน แล้วใครล่ะที่ตักหน้า
นี่ ศูนย์แปดศูนย์
เดี๋ยวคุยเดี๋ยวเอารายละเอียด
ตัวมันไปไหนแล้ว
แปดศูนย์
ยังไม่ต้องลาออก
สองเก้าหก
ไอโฟนห้า
แต่แก้ปัญหากันดีกว่า
เก้า
เหมือนจะมีข้างในอยู่นะแต่ไม่มีตัว
คุยเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นตอน
สาม
ตัวเครื่อง
นี้ไม่ลาออกแล้วแต่รอติดตามอยู่ว่า
ไปไหนไม่รู้ ไปเที่ยวแล้วมั้ง
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรฮะสรุปว่าเขามีอาวุธของเขาไหมเขามีหน้ากากไหม
นี่ iPhone iPhone สามจีเอส
เขามีองค์ความรู้พอไหมคนที่ส่งไป
กิจชัย
เนี่ยนะสามจีเอส
ช่วยเขาพอจะรู้เรื่องจริงไหม เดี๋ยวตามกันต่อเรื่องนี้นะฮะ
เข้าแล้วนะพี่
เมื่อวานนี้เนี่ยยังมี
สามร้อยนะเพราะพันหนึ่งให้
แชร์หนึ่ง
นี่ iPhone
ไปแล้วนะ
เฮ้ยไม่ใช่
สี่ เอส
ของแพทย์โลกสุวรรณ
เข้าไปแล้วนะ
ของพี่นี่ก็
กันนะคะ
iPhone สี่เอส
เข้าแล้วนะสามร้อย
การรับมือ
เออเอาเลย
iPhone สี่ เอสสิบหกจิกเห็นป่ะ
กับโควิดสิบเก้าค่ะโดยบอกว่าจะไม่ก้มหัวให้
สามร้อยเข้าไปแล้วนะ
เออโอนอีกโอนอีกพันหนึ่งขาดไปสามร้อย
กับผู้บริหารระดับสูงที่ขาดความเชี่ยวชาญ
โอ้ใหม่อยู่เลยอะ
เอาเอออไม่เอออไม่หยุดเลยนะ
ได้ หาไม่เจอ
พี่กรณ์มันเปิดได้อยู่ใช่ปะ
ย้ายเดี๋ยว
ได้อยู่ใช่ไหมได้ได้อยู่ปะ
ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด
เอาอยู่แล้ว
สี่ร้อย
เปลี่ยนเครื่อง
คือเนื้อหาโดยรวมก็บอก
iPhone สี่ เอส สิบหกจิก
จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้
โมโหมัน ไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนมันเสร็จตอนเช้าชุดของอ่ะ
ผู้ป่วยบางรายอาจจะติดเชื้อจากการแพร่ระบาดในไทย
โทรศัพท์อยู่ห้องข้างบน
ซึ่งก็หมายถึงการเริ่มเข้าสู่
เช็คข้างล่าง
อ๋อ
การระบาดในระยะที่สาม
เดี๋ยวนะไล่ดูก่อนมีอะไรบ้าง
ทางหมอสุวงโอก็เห็นนะคะว่าแนวโน้มความพร้อมในการบริหารจัดการต่างๆ
มีสี่
สี่กับสาม
เนี่ย
อ๋ออ๋อสี่กับสาม
แม้ว่าจะทำได้ดีระดับหนึ่ง
ของมันมาท้ายอาทิตย์นี้
แต่ยังไม่ดีพอที่จะรับมือกับวิกฤตนี้
อันนี้ ซี เอส เหมือนกัน
ใน Facebook นี้เขียนว่าในสถานการณ์ของโรคระยะที่สามค่ะ
ตั้งมาหน่อยดิ เหมือน
สิ่งสำคัญก็คือต้องช่วยกันตัดวงจรการระบาดต่อไป
นี่นะ
นั่นแหละ
ปิดการแจ้งเตือนนี่คืออะไรวะ
จำเป็นที่จะต้องจัดเตรียมองค์ความ
นี่ก็ซี เอส เหมือนกัน
พี่ปิดทำไมอ่ะ
รู้ จัดหาการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่รวดเร็ว
เอายังไงวะเนี่ย
นอกจากนี้ยังต้องเตรียมยา
เดี๋ยวนะ
โคตรงงเลย
เตรียมอุปกรณ์ทางการแพทย์
เอาวางไว้ก่อนนะพี่โกอย่าเตะนะ
หา
นี่
ทักไปแล้วลองดูดิ
อุปกรณ์ป้องกันตนเองสำหรับบุคลากรทางการ
ขึ้นอะไรวะเนี่ย
เข้าไป
แพทย์
นี่
ในไลน์
อย่างพอ
ซี เอสสามสิบ
ดิเข้าไปใน
เพียง
สองจิก
ไลน์ดิ
แล้วนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เห็นว่ากลไกของภาครัฐที่จะตอบสนอง
นั่นแหละ
นี่อะไร
ต่อภาวะวิกฤตของประเทศ
เล่นแต่ของอะไรเนี่ย
มักจะเดินตามหลังสถานการณ์จริงอย่างน้อย
งงมากเลยว่าโทรศัพท์อะไรเนี่ย
ดูซี เอส สามสองดีกว่า
หนึ่งก้าวเสมอ
อะไรวะเนี่ย
และพวกเราก็จะไม่ยอมก้มหัวให้กับผู้รับผิดชอบระดับสูงที่ขาดความเชี่ยวชาญ
สีดำสีดำ
และเข้าใจบริบทการทำงานของพวกเราอย่างถ่องแท้
ครับ ครับครับ พี่ตั๊ก
ได้เวลาแล้วที่พวกเราต้องเตรียมทำศึก
ครับ ครับ
แม้จะไม่มีอาวุธที่มี
ไม่รู้พี่ดูเลยตามสภาพเลยครับ
เอาทัก
ประสิทธิภาพ
เนี่ย
แล้วหาย
และไม่มี
สี่ร้อยเดี๋ยวต่อสัก
ไปไหนแล้วนี่ไง
แม่ทัพที่เด็ดขาด
สามร้อยก่อน
อ๋อ
เข้มแข็ง
ที่ปิดเสียงอ่ะ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์
iPhone สี่เอส มา
ปิดแบบนี้ไงพี่ปิดการ
โอชาออกสารถึง
สอย
แจ้งเตือนทำไมอ่ะ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
เปิดดิ
ในห้วงเวลานี้เราทุกคนควรร่วมมือรักสามัคคีฟันฝ่า
เปิดยังไงอ่ะ
ที่ปิดเปิดที่ปิดคือระบุกดนะ
อุปสรรคไปให้ได้ ขอความกรุณาทุกส่วนช่วยกันหา
iPhone สี่เอส
เนี่ย
ทางออกให้ประเทศด้วยความเข้าใจที่ใคร่ครวญคิดวิเคราะห์รับฟังและเชื่อมั่น
นี่ก็ใช่
เออ
เรื่องใดที่เป็นปัญหารัฐบาลก็แก้ไข
สี่ เอสสี่เอส
แต่หากมีการให้ข่าวที่บิดเบือนใส่ร้ายป้ายสี
แค่อย่างเดียวเองไอ้ที่นี่
อันนี้อะไรไม่รู้
ได้ส่งมาให้ด้วยนะพี่โก้
เอาแต่ประเด็นย่อยๆขึ้นมา
ไปแล้ว ขอบคุณครับ
ทุกหน่วยส่วนราชการกำลังหาทางแก้ไขให้ประเทศอยู่แต่แน่นอนการขับเคลื่อน
โลโก้หลอกทุกอาทิตย์
เออเครื่องนึงละ
กลไก
ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
มันต้องประสานให้สอดคล้องซึ่งกันและกัน
เดี๋ยวดูก่อนเครื่องไหน
ช่วงเดือนเมษายนนี้จะ
ลองดูก่อน
เอ้าพี่ตั๊กดูเอาเอาอะไร นี่
อ่ะถือให้ละ
โอ้โหอะไรเนี่ย
ไอโฟน
ไม่เอามาใช้ไม่เป็น
iPhone <laughs>
ใช้ฮีโร่อยู่ โฟนโฟน
ไอ้นี่ไม่เอาเหรอตัวพวกตัวตัวเนี้ย
ไง
เนี่ยตัวเนี้ยไม่เอาเหรอ
ซี เอส อะไรอ่ะเป็นตัวอะไรมันอ่ะ
มันเป็นตัวไอ้เนี่ยที่ที่กองฝุ่นอ่ะ ที่เขาแขวนอ่ะเก็บไปใช้ตัวเดียว
อ๋อ กองฝุ่น
นี่มาอินอะไร
ที่แขวนคออ่ะ
แคลิฟอร์เนียค่ะ
ไม่เอากลัวเดี๋ยวมันดีดีรัดคอ
ไม่มันเป็นไอ้นั่น
ไปดูข้างในกันมีอะไรบ้าง จ๊ะเอ๋
อุปกรณ์ครบนะ
โอ้ ก่อนครบกล่อง
อืม
หูฟงหูฟัง สายชาร์จ เข็มจิ้มมีไหม
ถ้ามีจะอยู่ข้างหน้าอ๋อนี่ไง
นี่ไงอยู่นี่
โฟนสาม
เออ
ไม่เอาติดในคาวอ่ะ
ไม่เครื่องมันยังไม่ได้ใช้มาเครื่องมันแบตมันบวมมาหมดเลย
เออ
เออแบตไม่ดีเปล่า
แล้วก็เปลี่ยนแบตเข้าไปไม่ยากเลยรุ่นนี้เปลี่ยนแบตง่ายที่สุดในโลกแล้ว ถอดน็อตสองตัวดันปึ๊กขึ้น
จริงดิ
สุดยอดใช่ไหม
เออจริง
นะพูดพูดไปงั้นแหละทำไม่เป็นละ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเป็นเป็นเป็น
รู้สะใจถึงหนึ่งร้อยเท่า
ตัก ชัวร์
โอ้โหเข้าสงกรานต์เลย
เอาเอามาทำไมล่ะ
แค่ไหนก็ชัด
อันนี้ นะ
เอาไปจ้างเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยเหมือนกันเลยวะ เหมือนกัน
จ้างเนี่ย
อ่ะทำสองเหมือนกันเหรอ
มันจะมีแค่นี้
ก็เหมือนกันเลยสามสองจิกเหมือนกันเลย
สามสองเหรอ
อืม
อะไรเนี่ย
สามสองจิก
กี่ร้อยเนี่ย ร้อยยี่สิบ
โอ้ย
ไม่เท่าไหร่วะ
อันนี้มันแถมมากับตัวนู้นไหมเหรอที่ว่าไอ้โอมันเอาไปไหมเหรอตัวเนี้ย
คู่เนี้ย
ไม่ใช่คนละตัวกัน
แค่นั้นแหละมันก็มาด้วยชุดเดียวกันไหมเหรอ
มันใช้ได้ชัวร์ใช่ไหม
อืมได้ได้ แต่ดูสายชาร์จอีกทีมันมีอันนี้มีป่ะ
เบอร์แลนด์เนาะตัวธรรมดา
เดี๋ยวสายชาร์จก่อน
เอาไหมไม่เอาไหมไม่เอาเก็บไว้นะเดี๋ยวเข้านะ
ไม่เอาเท่าไหร่กี่ร้อย
อืมสายชาร์จสายแท้หมดเลย
มาหน้าไว้ก่อนเลย
พันเดียววันพันเดียว
หมื่นพันเดียวก็ไม่ได้
สายแท้หมดเลย
อะไรวะ เรียบนี้ไม่เอา
เบอร์แลนด์มันตัวธรรมดา
เมื่อกี้
มันดีอยู่หรอกแต่ว่า
เมื่อกี้ห้าร้อยใช่ไหม
บ้าไม่ใช่สี่ร้อย
ไอ้นั่นไงพันห้ามัน
อัน
ไม่ใช่เหรอ
ไปยาก
นี้พันห้า
เมื่อกี้สี่ร้อยพี่โก้พันหนึ่งได้ไหมไอชุดชุดเมื่อกี้อันนี้หกร้อยได้ไหมแค่สามร้อย
ไหน ไหนอันไหน
อ่ะสองอันหกร้อยได้ไหมคนละคนละสามร้อยได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่ะก็พันหนึ่งเมื่อกี้ก็หมดพอดีเมื่อกี้สี่ร้อยใช่ไหม
โอเคโอเคโอเค
นะ ขอบคุณครับ
ไม่มีทอนเลยเหรอ
เกือบจะทอนพี่คนเมื่อกี้ไปแล้ว
เออ เก็บตังค์ไปแล้วนะเมื่อกี้นะ
ใช่
ไม่ <laughs> ต้องทอน ไปไปอัปเดตร้านเฮียหวังดีกว่ามีอะไรน่าสนใจมากวันนี้ ลุยเลย ไป สวัสดีครับ
วันนี้มีลูกค้าสองคนมาหาแล้ว
นะ น่าสนรถนะได้ไหม
เอาไม่ได้เอาพรุ่งนี้
อ๋อ มีคนหาหานั่นน่ะ iPhone แปด
อ่า
ราคาเท่าไหร่
หนึ่งสองเก้า
อ๋อกี่จิกอ่ะ
สองห้าหกที่
อ๋อสองร้อยสิบหกจิกใช่ไหมครับโอ้เยอะเหมือนกันนะ
ครับ โปรโมทอันนี้เนี่ยดีเนี่ย
มา
ตัว Apple Watch
Apple Watch เหรอมา
Apple Watch เป็น Gen สองนะเอาเอาเอาตัวที่ตามมา
อ๋อ มามามา Apple Watch
ถ้าในถ้าถ้าแปลกมาก็ลดได้อีกสองร้อยก็ประมาณสี่พัน
เฮ้ย เออ อ๋อ นี่ไง Apple Watch
อันนี้ของแท้ของศูนย์ทู
โอ้
อุปกรณ์ครบกล่อง
อุปกรณ์ครบกล่องนะครับห้าพันหนึ่ง
มีของแถมให้ด้วยขาตั้งมันอ่ะอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ขาดขาตั้งนะ
ขาตั้งจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตั้งเวลาตั้งชาร์จ
อ๋อ Apple Watch Series สอง
ของ ไมค์ครับไม่ได้อ่าเจนสองเอ่อซีรีส์สองอ่า
อ่าซีรีส์สอง โอ้ใหม่กริปเลยนะว่า
ไมค์ของไมค์ฮะ
อันนี้แจกให้ผมใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะ <laughs> แต่เล่นนะ
ยังไม่เคยผ่านการใช้งาน
อ๋อยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ
ใช่ มีสองรุ่นนะรุ่นเนี่ยจะเป็นตัวท็อปแบบว่ามันเป็นโลนมันจะเป็นสแตนเลส
อ๋อเอาสายสแตนเลสใช่ไหมครับ
อ่ะไม่ใช่สายดิ
อ๋อ
ตัวเลินมันอ่ะ
ตัวตัวเรือนมันใช่ไหม
อ่าตัวเลินมันจะเป็นสแตนเลสเลยแต่ไม่ได้ไม่ได้เอาออกเลย
อ๋อ ครับโอ้
<laughs> มีของใหม่ครับ
ไม่เป็นไรตอนนี้ก็สวยแล้ว นี่ไง
ถ้ามาจากแผนรูดได้สองร้อย
อ่ามาจากมาจากเพจลดได้อีกสองร้อย
อ่า
ก็คนก็ตามหาอยู่มีคนแปะลิงก์ Facebook ของเฮียให้กับในในในช่องละ
เออมีหลายคนมาหานะ
อันนี้ขายขายอันนี้นะขายขายน้ำยา
<laughs> ล้างมือ
<laughs> น้ำยาล้างมือ
อันเนี้ยจริงๆจริงๆเนี่ยผมใกล้โรงงานเขาเขาให้มาลังหนึ่งผมก็เอามาแบ่งขายให้ลูกค้า
อ๋อ ครับผม
เออ
อ๋อ
จริงๆไม่มีไม่มีเอามาขายหรอกไม่มีหรอก
ไม่มีขายหมดเลย ครับ
ของใน
<laughs>
ใน ในร้านขายยายังไม่มีเลย
ใช่ เออ แน่ดีนะ
แบ่งให้ขายให้ลูกค้า
ไม่ ใช่ครับ ใหม่อยู่เลยดูดิโอ้โหไม่เคยผ่านการใช้งานเลย
ใหม่ๆครับ
ซีรีส์สอง
ซีรีส์สอง สามสามสิบแปดมิลนะไม่ใช่สี่สิบสองอ่ะ
สามแปดมิล อ๋อจะเป็นตัวเล็กอะเนาะ
ใช่ตัวเล็กหน่อย
ตัวเล็กๆหน่อยนึง มันก็โอเคอะตัวใหญ่มันก็ ใหญ่ไปเดี๋ยวจะกระแทกไปแตกอีก
ใช่
นี่ตัวนี้ห้าห้าหนึ่ง ต้องปิดก่อนนะแบตน่าจะหมดค้างอยู่ เอาไฟก็พออ่ะ
ใช่ต้องรอมันพวกเนี้ยเราเราต้องเราต้องไปชาร์จมันก่อน
ต้องรอมา ใช่ใช่ครับห้าพันหนึ่งอ่ะเราเดี๋ยวมาแล้วนี่เปิดแล้ว
แต่ว่าไม่มันติดตั้งไม่ได้
ใช่
ติดตั้งเราต้องลิงก์กับทางโทรศัพท์เราเลย
อ๋อตอนนี้โทรศัพท์เลยป่ะ
ลิงก์ลิงก์ลิงก์กับ Apple เลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะปิดเครื่องก่อน
ค่ะ
อ่ะอ่ะ
อ่าขอบคุณมากมาก
แม่ ห้าพันหนึ่งก็รอบที่แล้วอันนั้นเอาหูฟังไปแจกให้ เอฟ ซี ไปละบอกว่าเฮียหวังฝากมา
เออ อันเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นสีขาวสีขาวก็สวยนะเออเรือนขาวขาวก็สวย
อ่ะเหรออ๋อนี่สีขาวอ๋อเรือนสีขาวว่ะ
อ่า
เรือนเรือนสีขาว
ค่ะ
โอ้ใหม่ของมือหนึ่งอยู่เลย
อ่าใหม่ๆจริงๆดูดูดูเรือนตัวตัวท็อปท็อปหน่อย
ใหม่ๆเลย แล้วก็มีตัวท็อป ตัวท็อปตัวท็อปตัวท็อป
ตัวท็อปมันจะเป็นเขาเรียกว่า
ครับ
ตัวเรือนมันอาจจะเป็นสแตนเลส
อ๋อ
สวยอุปกรณ์ครบกรอบ
ครับครับไม่เป็นไรถ้ามันแกะเนี่ย
แกะได้อยู่พวกเนี้ยแกะได้อยู่นะ
อ๋อแกะได้อยู่ใช่ไหม ครับผม มันจะลำบากเงี้ยเปล่า
ไม่ไม่ผิด
ไม่ <laughs> เป็นไรใช่ไหมโอเค
<laughs> พอจะได้ได้ลูกค้าสักสองคูณก็พอ
<laughs> โอ
เนี่ยเรือนมันจะเป็นสแตน้เลสอย่างเนี้ย
มา
เออ
เออเนี่ย สวย
สวยจริงๆ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นซีรีส์สองเหมือนกัน
ของใหม่เลยนะมือหนึ่งเลยนะตอนเนี้ย
ใหม่ๆจริงๆ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตอนนี้หกพันบาทลูกได้สองร้อยก็เหลือห้าพันแปด
โอ้ ห้าพันแปด
ใช่
โอ้โหสุดยอดวันนี้มาไม่ผิดหวังนะ
เครื่องศูนย์ทูนะอ่าเครื่องศูนย์ไทยเครื่องศูนย์ทู
เอ่อ วันนี้เนี่ยแล้ววันนี้เนี่ยกว่าจะเอาคลิปไปลงเนี่ยก็น่าจะเป็นวันพุธหรือวันพฤหัส
ใช่เห็น เห็นเพิ่งออกมาเมื่อเว้ยยังติดติดตามอยู่เมื่อเมื่อมาสองวันนี้นะ
<laughs> เมื่อวาน <laughs> ก็คลิปจะปล่อยออกมาก็โอเค
ครับผม
ถ้ายังอยู่ก็อาทิตย์หน้าใครวันเสาร์หน้าเนาะถ้ายังอยู่ก็อยู่
อ่า
<laughs> อ๋อถ้างั้นก็เฮียก็ลงใน Facebook ให้งั้นให้เขาทักไปแล้วกันทางนั้นอ่ะ
ได้ครับผมครับผม
เนาะ Facebook ของของเฮียหวังแล้วกัน
ครับผม
จะได้ง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวมาไม่ทันเขานี่อีกโอ้พี่ลงคลิปช้ายุ่งเลยผม
<laughs>
แอร์มอโตซียังเหลือนะครับใครที่ตามหานะ
ยังเหลือยังเหลืออยู่
เหลืออยู่
ไปเหลืออยู่ลังเดียว
โอ้ลงลงลงไปเยอะแล้วนะวันนั้นยัง วันนั้นยังเต็มลังอยู่เลยอ่ะนี่ลงไปเยอะแล้ววันนี้ เนาะ
ครับผม
โอเคครับผมวันนี้น่าจะจบนี่ก่อนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
เดี๋ยวที่หน้าปะกันใหม่ครับผม
โอเค
นะ <laughs> ครับสวัสดีครับ โฮโชมีคีย์ไฟฟ้าด้วยโอ้ยมาเอา X เอ็กซ์ ที หนึ่งศูนย์ให้หน่อย ฮ่าเชีย ตอนนี้ Apple อะไรเอ่ย MacBook Air MacBook Air